โอเคนะครับผมมาพร้อมกันหมดแล้วเนาะนะครับโอเคยังครับเจโนะ เดินมาถึงโค้งสุดท้ายแล้วนะครับผม ครับวันนี้บรรยากาศสดเลยนะครับผมที่บ้านพี่ชัยเนาะ
ครับผม
จะมาตามโค้งสุดท้าย
โค้งสุดท้ายครับวันนี้
อืมครับชุดต่องวดปล่อยไปแล้วใช่ไหมพี่
ครับผม
วันนี้มาตามโค้งสุดท้ายเนาะ
ครับผม
ครับเป็นไงบ้างพี่หลังจากที่ปล่อยชุด ช่วงต่องวดมาฝันดีไหมพี่
ก็ฝันดีครับผม
โอ้ครับผม
ฝัน <coughs> ฝันว่าได้ขึ้นรถทั้งคืนเลย นะครับ
ขับรถทั้งคืนเลย
ครับผม
ขับไปไหนพี่ขับรถครับ
ขับรถไปทางเนี่ยทางตะออกเลยนะครับ
โอ้ขับรถไปทางตะออก
ครับผม
รถที่ขับนี่เป็นรถใครพี่
รถกระบะของพี่ชายครับ
รถกระบะของพี่ชาย
ครับ
อ๋อครับผม แต่ทุกวันนี้ที่พี่ใช้อยู่นะเป็นรถเก๋งใช่ไหมครับ
เป็นรถเก๋งครับ
แต่ว่าในความฝันนี่เป็นรถกระบะเนาะ
ครับผม
อืมขับไปไหนพี่ในความฝันรถกระบะนี่ครับ
ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ว่าขับไปไหน แต่ว่าก็ฝันว่าได้ขับคันนี้อะไรอย่างเงี้ย
โอ้ขับไปเรื่อยๆเลยใช่ไหมพี่
ขับไปเรื่อยๆเลยครับ
อ๋อครับ
ไม่มีแบบ ขับไปเรื่อยๆ
ขับไปเรื่อยๆเลย
จนสะดุ้งตื่นนะครับ
อ๋อก็คือว่ามีพี่ขับคนเดียวใช่ไหมครับในความฝัน
ครับผม
แต่ไม่รู้ไม่ทราบว่าขับไปไหน
ครับไม่รู้
รู้แต่ว่าขับไปเรื่อยๆ
ครับผม
อืมก็เลยคิดว่ามันอาจจะออกทะเบียนรถ
ใช่ครับ
อืมปกตินี่พี่เคยฝันในลักษณะนี้ไหมครับ
ก็เคยฝันนะครับ เมื่อก่อนนี่ก็ฝันว่าขับรถเก๋งเนาะ ฝันว่าขับรถเก๋งคันนี่แหละ ก็ทะเบียนสองห้าศูนย์หนึ่งนี่นะครับ ก็ออกศูนย์ห้าไอ้สองห้าอย่างนี้ครับ
ครับ อ๋อออกสองห้า
ครับ ก็เคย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 ฝันว่าขับรถแล้วออกตลอด
อ๋อถ้าเคยฝันอย่างงี้มันจะออก
เหมือนกันครับ ครับผมแต่งวดนี้มาฝันว่า
อ๋อ ครับ
ขับรถกระบะ ครับ
รถกระบะทะเบียนอะไรพี่
เจ็ดเก้าหกห้าครับ
เจ็ดเก้าหกห้าอ๋อ
ครับ
ครับเจ็ดเก้าหกห้าเนาะ
ครับ
อืม ครับ
ก็เลขสวยนะ
เลขสวยนะครับท่านผู้ชมเนาะเจ็ดเก้าแล้วก็หกห้าโอ้
ครับเลขสวยครับ เจ็ดเก้าหกห้าครับ
หกห้านี่รู้สึกงวดนี้จะดังพอสมควรนะครับท่านผู้ชมเนาะ
ครับผม
อืม ก็ เดี๋ยวเลขความฝันของพี่ชัยเนี่ยมันตรงกันกับสูตรคำนวณด้วยใช่ไหมพี่
ใช่ครับ ตรงกับสูตรคำนวณด้วย
อ๋อครับผม
ชุดที่แล้วที่ปล่อยไปก็แค่ชุดเก้าตัวเดียวนะครับ
ครับ
ครับ ชุดนี้ก็ปล่อยโค้งสุดท้ายก็ปล่อยให้
โอ้
นะครับ
ครับ ก็คือว่า ตอนที่ให้มาต่องวดเนี่ยเป็นน้ำจิ้มก่อนใช่ไหมพี่
ใช่ครับ ตอนนั้นก็ที่ปล่อยไปชุดที่แล้วนี่ก็ออกหกสองนะครับ
เป็น
ครับก็เข้าหกสอง
อืมครับ ครับครับ ส่วนใหญ่จะเข้าได้สองตัวเนาะพี่เนาะ
ครับผมเพราะว่า
อืมก็คือว่า
ชุดล็อกตัวแค่สองสองตัวนะสองตัวครับ
อืมครับครับก็คือว่าสูตรนี้ใช้ได้ทั้งปี
ใช้ได้ทั้งปีครับผม
เดินดีทั้งปีใช่ไหมพี่อืมครับ
เดินดีทั้งปีครับ
ที่ว่าถูกถูกตลอดถูกทั้งปีนี่จริงไหมพี่
จริงจริงครับจริงเพราะว่า บางทีเนี่ยเราจะ ถ้าใครมีเลขเขาเรียกเลขวิ่งเนาะ
ครับ
ใครมีเลขวิ่งแม่นๆนี่เอามาประกบตัวนี้
ครับ
จะจะได้
ครับ
ครับ
วิ่งเลขวิ่งแม่นๆมานี่ถูกทั้งปีเลย
ใช่ครับ
อืมครับ
มีทั้งศูนย์ถึงเก้าเลย
ครับ
มีศูนย์ถึงเก้า
เจ้าของสูตรของเขาเนี่ย ก่อนที่พี่จะไปเอามาเนี่ยถูกมาตลอด
ใช่ถูกมาตลอดจน
อืม
ถูกจนแบบพี่สงสัยแล้วแบบว่าเออทำไมแต่เขาก็ไม่ไม่ไม่จะออกกล้องไม่อะไรนะแต่ว่าเราก็
เอ อ อืมครับ
เออเราขออ่าขอขอเลขล็อกเข้ามาเขาเรียกเลขล็อกเนาะ
ครับ ครับ
เลขล็อกเข้ามาปุ๊บแล้วเราก็ หาเลขวิ่งดีๆมาแล้วก็มาเข้าทุกงวดเหมือนกันครับ
อื มครับ พี่มีหน้าที่เอามาแบ่งปันให้กับท่านผู้ชม
ใช่ครับ
อืมนะครับ ถูกทั้งปีเดินดีทั้งปีนะครับท่านผู้ชมเนาะ
ครับผม ครับผม
แต่งวดนี้เดี๋ยวมาลุ้นกันงวดที่แล้วหกสอง
ครับ ใช่ครับหกสอง
อ่าถ้าเกิดว่าเลขล่างไม่ออกศูนย์ศูนย์นี่เผลอๆถูกทั้งบนทั้งล่างใช่ไหมพี่
ใช่เพอๆ ถูกทั้งบนทั้งล่างนะ
อืมครับ
มันมาออกศูนย์ศูนย์เนาะมันก็
ครับครับ
ยากอยู่
เลขนี้นั่นมันก็ค่อนข้างที่จะซื้อยากนิดนึงเนาะ
ใช่ครับสำนักไหนก็ไม่ค่อยถูกครับศูนย์ศูนย์
ครับ ครับ
ครับ
เลขทั้งหมดมีแปดหางใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
ก็คือว่าตอนต่องวดเนี่ยอันเป็นชุดออเดิร์ฟชุดน้ำจิ้มแต่ว่าอันนี้เป็นชุดเต็มใช่ไหมพี่โค้งโค้งสุดท้ายเนาะ
ใช่ครับ ชุดเต็มครับโค้งสุดท้ายครับผม
อืมเห็นว่า เอฟ ซี โทรหาเยอะเลยใช่ไหมพี่
ใช่ครับ เอฟซีโทรนะ
รับรับสายใหม่เลยเนาะ
ครับผม
<laughs> ครับ กล้องพี่มันมัวๆเนาะไม่เป็นไรถ่ายได้อยู่นะครับ ก็เลยว่ามีแนวทางความฝันที่จะแบ่งปันด้วยใช่ไหมพี่
ครับผม
ครับ
มีความฝันแนวทางความฝันที่จะแบ่งปัน
ครับเพราะว่าฝันในลักษณะนี้เนี่ยได้ได้ขับรถได้อะไรเลขมันออก
ครับผม
อืมครับก็เลย
ฝันว่าได้ขับรถได้อะไรอย่างนี้นะครับมันส่วนใหญ่เลขจะออกที่รถทะเบียนรถนะครับ
ครับ อืมครับครับผม ก็คือว่าแต่ละอาจารย์ในลัทธิแต่ละอาจารย์บางคนก็ฝันว่าได้กินได้เกี่ยวข้าวอย่างนี้เนาะแต่ของพี่เนี่ยฝันขับรถนี่เลขจะออก
ครับผม ครับผม
อืมครับ ส่วนใหญ่สูตรคำนวณของพี่นี่มันจะออกเป็นตัวตรงหรือว่าตัวกลับพี่
ส่วนใหญ่ก็ จะตัวตรงๆนะครับจะตัวตรงเลยแหละ
อันงวดก่อนที่มันออก
ส่วนใหญ่ก็จะ ตรงเนี่ยแหละแต่ว่าบางทีมันก็ออกกลับแต่ส่วนใหญ่คนที่อย่างแถวบ้านพี่เนาะ
อืม ครับ
เขาก็จะซื้อเสมอกันไปเลยอย่างเงี้ย
ครับ
ซื้อเสมอกันตัวกลับไปเลยอย่างเงี้ย
อื
เขาไม่ไม่เน้นว่าจะเป็นตัวตรงหรือว่าตัวกลับ
มครับ ครับครับ
ครับ
แต่งวดก่อนออกหกสองนี่ก็ออกตัวกลับเนาะเหมือนแบบ
ใช่ออกตัวกลับ
พี่มาสองหกมันออกหกสองเนี่ยแต่ว่าก็ถือว่าถูกเนาะ
ออกหกสองครับ ก็ถือว่าถูกครับ
ถูกพอซื้อเลขนี่มันก็ต้องกลับนะพี่เนาะ
ต้องกลับอยู่แล้วครับ
ครับก็ซื้อลอตเตอรี่ก็ต้องกลับซื้อสองหกก็ต้องซื้อหกสองนะพี่เนาะ
ใช่ครับ
ครับ งวดนี้เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าจะออกตัวตรงหรือตัวกลับเนาะพี่นะ
ครับ
จากการจากการที่พี่ตามมาเนี่ยส่วนใหญ่ออกตรงหรือกลับพี่
ก็ตามมาก็จะเป็นตรงเลยแหละจะเป็นตรงๆเนี่ย
อื มครับครับออกตรงๆเลยเนาะพี่เนาะ
ครับ ครับผม
ครับ งวดนี้ของพี่โค้งสุดท้ายนี้พี่คำนวณได้ตอนไหนอ่านอ่านให้ฟังหน่อยครับพี่
ตรงนี้นะครับ
ครับอ่านอ่านให้ฟังหน่อยครับ
ได้หกศูนย์
ครับ
เก้าศูนย์เก้าสามนะครับหกสี่หกสองเอ่อสองหกนะครับแปดเก้า
ครับ
หกเจ็ดห้าเก้านะครับแต่ชุดนี้เน้นให้แปดเก้านะครับที่ว่าที่ว่าดังๆนะครับแล้วก็เลขฝันเจ็ดเก้ากับหกห้านี่แหละนะครับ
อืม อืมครับ
ครับนี่นะครับ
อืม การ์ดมันเต็มเลยพี่
นี่นะครับ
อืมครับตัวนี้ยังเป็นตัวเดิมเนาะพี่เนาะ
ครับ พอดีทางทางเลขวิ่งเขาให้เขาให้มาหกกับเก้า
อ๋อวิ่งมาหกกับเก้าอ๋อครับผม
ครับผม แต่ถ้าใครมีเลขวิ่งดีๆก็ทักมาหาได้ครับ
ครับครับผม
ก็ต้องการสูตรหวยล็อกอย่างนี้นะว่าจะเข้าสมมติได้ก็มี เอฟ ซี หลายท่านนะ โทรมาหาบอกว่า เขาให้มาศูนย์อย่างเงี้ย
ครับ
ศูนย์ผมก็ให้แนวทางไปของศูนย์นะครับ
ครับ ครับ
ถ้าว่า ได้ห้าครับผมก็ให้แนวทางห้าเข้าไปนี่ครับ
อ๋อครับ
นี่นะครับ
อ๋อแต่ว่างวดนี้นี่มีสองหกด้วยใช่ไหมพี่แต่ก็ไม่แน่เนาะ
ใช่ครับสองหก ใช่ครับ
อืมก็คือมันจะมีในล็อกเนี่ยถ้ามันจะถ้าพี่ได้วิ่งมาเก้ากับหกพี่ก็ไปจับมันจะมี
จับในล็อก
หกศูนย์หกสี่หกเจ็ดนี้ใช่ไหมพี่อ๋อในล็อก
ใช่ครับ ครับ
ก็คือว่าในล็อกนี้ออกบ่อยที่สุด
ใช่ครับในล็อกนี่ออกบ่อย
อืมครับครับผม
ออกทั้งปีเลย
ครับออกทั้งปีเนาะพี่เนาะ
ครับ
อยู่ที่เลขวิ่งของเรา
ครับ
ว่าวิ่งของเรานี่แม่นแค่ไหน
ใช่ครับ
อืมครับ อ๋อแต่ว่าคนที่พี่เอาสูตรมาด้วยเนี่ยเขามีเลขวิ่งให้ด้วยหรือว่าเขาเอาแต่ล็อกมาให้พี่
อ่าเป็นอีกเจ้าหนึ่งที่เขาให้เลขวิ่งมาแล้วก็เป็นอีกอีกเจ้าหนึ่งที่ว่าเขาให้ให้เป็นเลขล็อกมาครับคนละเจ้ากัน
อ๋อครับ
ครับ
เลขล็อกนี่แม่นอยู่แล้วแล้วพี่ก็ไปเอาเลขวิ่งที่มันแม่นมาใส่กับเลขล็อก
ครับผม ใช่ครับผม
อืมครับผม แสดงว่า ธรรมดาเนี่ยล็อกของแกแม่นอยู่แล้ว
ใช่ครับ
ยิ่งมาเจอเลขวิ่งที่แม่นๆอีกก็ยิ่งตรงไปใหญ่เนาะพี่เนาะ
ครับ ครับผม
เดินดีทั้งปี
ครับผม
นะครับงวดนี้เดี๋ยวมาลุ้นกันเด่น
ครับผม
เด่นมี มีแปดเก้าใช่ไหมพี่
แปดเก้าเด่นแปดเก้าครับผม
อืมครับแล้วก็ความฝันนี่เป็นเจ็ดเก้าเนาะพี่เนาะ
ใช่ครับ
ครับ
ชอบเจ็ดเก้าครับ
อืมครับ อืมนะครับท่านผู้ชมแคปหน้าจอเลยนะครับผมเนี่ยแนวทางเรายกสูงๆอีกนิดนึงพี่ นะครับอีกสูงอีกนิดนึงพี่โอเคนะครับ แนวทางของพี่ชัยแคปหน้าจอเลยอันนี้เป็นชุดเต็มเนาะ
ครับโค้งสุดท้ายครับผม
ครับ หรือว่า ถ้า เอฟ ซี เนี่ยไปพิจารณาก็ได้หรือว่าถ้าถ้าไม่ชอบตัวเน้นของพี่ชัยแปดเก้าเนี่ยจะเน้นตัวอื่นก็ได้
เน้นตัวอื่นก็ได้ครับ
หกสี่ก็ได้ห้าเก้าอย่างนี้ก็ได้เนาะ
ครับผม
นะครับ อันสูตรคำนวณเนี่ยของพี่ชัยได้ห้าเก้าความฝันได้หกห้าตัวเดียวกันนะครับท่านผู้ชม
ครับ ครับ
เนาะเลขจะคล้ายๆกันนะครับเพราะว่าของพี่ชัยเนี่ยจะมีแต่หลักเก้าหมดเลยนะครับ
ใช่ครับ
เน้นหางเดียวเลยใช่ไหมครับพี่ชัย
ครับผม
แขนแขนเลยเนาะ
ครับ
ห้าเก้านะครับท่านผู้ชมแคปหน้าจอเลยนะครับมีมีตัวรองมาจากแปดเก้าพี่ถ้าแปดเก้าอันนี่ซื้อตัวไหนครับ
แปดเก้าก็ <coughs> จริงๆแล้วก็ชอบเจ็ดเก้านี่แหละที่ลดแต้มมา
อืมครับครับ
ครับ
ถ้าแปดเก้าไม่ได้เก้าเจ็ดเก้าเนาะ
เจ็ดเก้าครับ
แต่ว่าก็คือซื้อในเก้านี่แหละเนาะ
ใช่ครับ
อืมครับ
เอาลงก่อนก็ได้ค่ะ
ครับโอเคเนาะนะครับ พี่ชัยก็มีอันผลิตภัณฑ์ไอ้เขาเรียกว่าอะไรนะมีสินค้าจะมานำเสนอเนาะพี่เนาะ
สินค้า ครับผม
เป็นพี่ทำเกี่ยวกับอะไรครับผม
เกี่ยวกับหมูแดดเดียวกับซี่โครงกระดูกอ่อนนะครับแหนม
อืมซี่โครงกระดูกอ่อนเนาะ
นะครับ ครับผม
อันนี้ ของพี่ชัยเนาะ
ครับผม
แพ็คละหนึ่งร้อยบาทไม่รวมค่าส่ง
แพ็คละหนึ่งร้อยบาทครับ เยอะๆครับ ส่งทั่วไทยครับผม สนใจติดต่อนะครับศูนย์
อืม
หก ห้า สาม สอง เจ็ด หก ศูนย์ สาม สี่นะครับ ติดต่อได้เลยหรือทาง Facebook ชัยนางรองนะครับ
ครับ
ครับผม
อืมก็คือว่าหนึ่งร้อยบาทไม่รวมค่าส่งเนาะพี่เนาะ
ครับผม
อืมก็คือว่าส่วนใหญ่นี่เป็นเก็บปลายทางหรือว่าโอนพี่
ก็เป็นเก็บปลายทางแล้วก็หรือไม่ก็โอนมาก็ได้ครับ
โอนมาก็
เดี๋ยวนี้แฟดเขา จะใช้เวลานานหน่อยเพราะว่าประมาณสิบวันกว่าจะได้ได้เงินนะ
โอ้ครับ
ครับ เมื่อก่อนยังสี่ห้าวันตอนนี้เป็นน่าจะเกือบสิบวันนะครับจะได้
โอ้ถ้างั้นก็โอนเลยน่าจะดีกว่าเนาะ
โอนเลยก็ได้ครับ
ครับครับเป็นสินค้าเนาะลองลองชิมกันดูนะครับ
ครับผม รับรองอร่อยครับผม
ครับผม
ครับผม
เดี๋ยวให้พี่ยกตัวเลขให้ดูท้ายคลิปนะครับท้ายคลิปเนาะ
ครับผม นี่นะครับ
หรือว่าถ้า เอฟ ซี ท่านไหนว่าเลขเยอะหรือว่าเลขหลายตัวหรือว่าจะเอาแต่ตัวเน้นของพี่ชัยก็ได้ใช่ไหมพี่
ครับผม
เอาเอาแต่แปดเก้ากับเจ็ดเก้าก็ได้เนาะ
ใช่ครับ
ถ้าว่าถ้า เอฟ ซี ว่าแนวทางเยอะก็ไม่ต้องตามทั้งหมดก็ได้ลองดูไปพิจารณาก่อนก็ได้
ครับ
นะครับแต่ว่างวดที่ผ่านมามันถูกนะครับ
ครับ
งวดนี้ก็เดี๋ยวจะเสียดายนะครับท่านผู้ชมเนาะ แปดเก้าตัวเน้นแต่ว่างวดก่อนก็ถูกตัวรองนะพี่เนาะแต่ก็แต่ก็ถูกอยู่แต่ถูกตัวรอง
ครับ ครับผม ครับ
ถูกตัวกลับ พี่จะให้มาอย่างนี้แหละครับสองหกมันออกหกสองเนาะ
ใช่ครับ
อืมครับแสดงว่างวดนี้มีเปอร์เซ็นต์มาตัวเดิมสองหกนะครับท่านผู้ชม
ครับผม
โอเคก็ขอขอบคุณพี่ชายมากๆครับขอบคุณครับผมขอบคุณครับ
ครับผมขอบคุณนะครับ
ค่ะ